พี่ บอกเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้านาอาแม่แม่พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่าค่ะพี่วันนี้แสงเดือนก็ไม่ได้มา เอ้ย วันนี้แสงเดือนมาคนเดียวนะพูดผิดวันนี้แสงเดือนมาคนเดียวเนาะซึ่งวันนี้พี่แฝดก็ว่างไม่ตรงกับเรานะพี่แฝดเขาไปทำธุระนะคะ วันนี้เราก็เลยมาที่น้ำตกเหมือนเดิมเลยเนาะซึ่งเป็นน้ำตกที่เรามาบ่อยๆอยู่แล้วนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการนำคลิปด้วยนะ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆฝนไม่ตกอากาศดีมากๆเลยนะพี่ๆเนาะเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกกันดีกว่าว่าน้ำจะเยอะแค่ไหนนะคะ เพราะว่าวันสองวันเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกแบบหนักมากๆเลยแม่ฝนตกหนักคือ โอ้โหแบบ ไม่รู้ว่าที่อื่นฝนตกไหมแต่เสียงพึ่งฝนตอนนี้ฝนเริ่มตกแหละทำให้เราแบบต้องระมัดระวังในการเดินทางในการเข้าป่านะวันไหนฝนตกเราก็อาจจะงดเข้าป่านะคะพี่ๆโอเค เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าพร้อมๆกันนะ นี่ ก็ที่เดิมนะคะที่น้ำตกที่เดิมเลย เป็นน้ำตกร้างนะ โอ้น้ำเยอะมากเนี่ยพี่ๆต้องระวังน้ำป่ามากๆ ว้าวน้ำเยอะมาก ว้าวน้ำเยอะสุดๆน้ำแรงมากน้ำขุ่นนะ ต้องระวังระวังน้ำป่า น้ำเยอะจริงไม่จกตา ว้าว เดินแบบระวังมากๆเลยนะ ถ้าน้ำป่านี่มานี่หนีไม่ทันเลยนะพี่ เนี่ยน้ำก็ขุ่น เดินไปยังไงเนี่ย เราข้ามไปฝั่งนู้นดูกัน ข้ามไปได้ไหมเนี่ย โห ฝั่งนู้นก็น้ำเยอะนะ เดี๋ยวเราจะเดิน ข้ามน้ำไปแล้วกันเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเดินยากมากๆที่ จะล้มไหมเนี่ย ที่เดิม เดี๋ยวเราลองเดินไปข้างล่างกันว่า เป็นยังไงบ้างข้างล่าง แต่ว่าก็กลัวน้ำป่าอยู่นะพี่ๆแต่ว่าไม่เป็นไร ต้องกลัวแบบมากันทันหันอย่างเงี้ยแย่เลยน้ำป่า โอเคไม่เป็นไร ก็มาละ ได้แล้ว เดินไปทางนี้ดีกว่า ระวังลื่นนะคะบอกเลย ถ้าล้มลื่นนี่เจ็บเลยนะแต่ไม่เป็นไรเราใส่เสื้อกันฝนมาแม่ๆ อยู่ เดินไปดูไปนะต้องระวังน้ำป่านะ ไม่งั้นถ้าเดินอย่างเดียวแล้วไม่ดูเนี่ยแย่เหมือนกันนะพี่ๆนะ น้ำเยอะบรรยากาศดีมากๆว้าย มาถึง ต้นตะเคียนของ ที่พี่แฝดมาเจอนะที่นี่นั่นเอง ไม่รู้ว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้างแต่บอกเลยว่า ไม่กล้าลงไปละ กลัว น้ำป่า อันนี้เห็นพี่ๆบอกว่าเป็นน้องของน้องเสือใช่ไหมคะรอบที่แล้วที่หนูมา เป็นของน้องเสือ ต้นไม้ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างหน่อยก็ได้ ดูดีว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้าง น้ำเยอะไหม ค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะพี่ บรรยากาศแบบวังเวง เผื่อเจอเห็ดนะเดินมา สวยมาก แต่พี่ๆดูต้นไม้ต้นนี้สิ รากไม้ต้นนี้นะ เขาแบบว่าเป็นต้นโพ ต้นโพหรือเปล่า ไม่ใช่ต้นโพนะ เป็นต้นไทรนะพี่ๆดูสิ เขาแบบ รากเขา ยาวมาก ดูดิ ก็คือเขาเนี่ยโตมา กับก้อนหินนะคะ หน้าผานะ รากเขาก็เลยค่อนข้างที่จะยาวมากๆ เป็นไงบ้างพี่ บอกเลยว่าตั้งแต่เดินมาคือชอบที่นี่มากๆนะที่นี่มันค่อนข้างที่แบบ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากๆพี่เป็นป่าที่แบบว่าเดินไปทางไหนก็แบบมีน้ำตกมีน้ำมีหลากหลายรูปแบบนะ ค่อนข้างที่จะชอบมากๆ แต่ก็ต้องระวังเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกมา 2-3 วันนี้ต้องระวังอย่างแรกคือน้ำป่า นะ อย่างที่สองคือพวก สัตว์ใหญ่ในป่าต่างๆนะเพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ทำให้แบบว่า มันอุดมสมบูรณ์นะพี่สัตว์ใหญ่มันก็จะออกมาหาของกินออกมาล่าของกินอะไรแบบนี้นะซึ่งเราก็ต้อง ระวังตัวให้มากๆ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกัน เอ้ย มันเป็น ต้น ต้องขออนุญาตนะคะต้นตะเคียน ที่ขึ้นมา ตรงนี้นะ น้ำเยอะมาก เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้ก่อน ก็คือขออนุญาตแม่ตะเคียนเรียบร้อยแล้ว ก็ เขาก็เป็น ที่พึ่งนะคะที่พึ่งของเรา ยามเราเข้าป่านะก็ เขาก็ไม่ได้มี ดูจากคลิปที่8เนี่ยเขาไม่ได้มีนิสัยดุร้ายหรือว่า ใจร้ายขนาดนั้นที่เขาก็ เป็น ตนที่ดีตนหนึ่งนะเขาไม่เคยทำร้าย ใครนะพี่นะ ที่ชมบรรยากาศ ว้าวมาก น้ำขุ่นนะต้องระวังมากเลย โอเคเดี๋ยวเรา เดินทางกันต่อ เดี๋ยวก็จะเดินขึ้นไปข้างบนแล้วพี่ว่าข้างบนเนี่ยน้ำตกข้างบนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวเดินกลับกัน พี่ดูผิวของต้นไม้ต้นตะเคียนต้นนี้สิ คือผิวเขาสวยมากนะ ทำไมตอน เฮ้ย อะไรอ่ะ พี่เดินมาเมื่อกี้ไม่เห็นนะเหมือนเป็นหนอนหรือว่า อะไรเน่าๆอ่ะ ทำไมตอนเดินมาเมื่อกี้ไม่เห็นน่ะ ไม่มีนะตอนเดินมา เราก็ไม่ได้เหยียบอะไรนะพี่ดูดิ เฮ้ยทำไมขากลับเมีย เหมือนเป็นหนอนนะ เนี่ย อะไรมาจากไหนอ่ะเมื่อกี้ไม่มีเลย เฮ้ย ต้องย้อนหลังกลับไปดูคลิปนะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าหรือว่าเราไม่ได้สังเกตนะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย ใครอะ พี่ ใครมานั่งอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ใครอะ นี่เป็นเด็กผู้ชายนะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน เอ้ยเหมือนน้องนินเลยเอ้ย นี่ น้องนินเอาเสื้อมาจากไหนอะ เฮ้ยเสื้อพี่แฝดหรือเปล่า เหมือนมากเหมือนเสื้อพี่แฝดมากหรือว่าพี่แฝดเอาเสื้อมาให้น้องนิน นี่เหมือนน้องนินมาก น้องนิน น้องนิน ใช่น้องนินไหม น้องมองมาแต่ไม่ตอบนะ น้องนิน น้องนิน ใช่น้องนินไหม พี่น้องไม่ตอบเราอ่ะเป็นไรอ่ะ น้องนิน ใช่น้องนินไหม พี่ น้องพยักหน้านะไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเพราะว่า น้องไม่คุยไม่อะไรกับเราเลยอ่ะ เดี๋ยวไปดูนะ ไปดูใกล้ๆว่าใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าใช่น้องนินหรือเปล่า น้องนินใช่น้องนินไหม นี่เป็นน้องนินนะแต่ว่าน้องไม่คุยไม่พูดอะไรกับเราเลยอะ หรือว่าไม่ใช่น้องนินแล้วเป็นภาพลวงตาละ เฮ้ย หายไปแล้ว พี่ หายไปแล้วไปกับหน้ากับตาเราเลยนะ หายไปต่อหน้าต่อตาเลยอะ เฮ้ย ผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่น้องนินละ พี่ เฮ้ย พี่หนูขอตัวกลับก่อน ผมว่าไม่ใช่น้องนินแล้วไป